ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ผมวิทย์สุวิทย์ครับ จากช่อง โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มา รีวิวอีกครั้งหนึ่งกับ เกาะลอยนะครับ ชิลๆกับบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ นะครับ อากาศก็เย็นสบายดีมากครับสำหรับในช่วงยามเย็นๆแบบนี้นะครับ เกาะลอยนะครับ ซึ่ง ปิดมาครับ เป็นระยะ ประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ เพิ่งเปิดไปวันที่ 24 สิงหาคม 2561 หรือปี 2018 ครับ ครับ วันนี้ผมก็มารีวิวอีกครั้งในที่นี่ครับ ครับ วันนี้ เป็นคลิปที่2หรือ เป็น part ที่2ครับ เป็นคลิปที่2ที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับ ก็ ยังไงก็ เข้ามานะครับ จะเห็นระยะทางเข้ามาครับ เข้ามาจากข้างหน้าครับ ก็ สวยงามครับ แล้วก็ เข้ามาที่เกาะลอยจะเป็น ที่จอดรถครับลานจอดรถ เป็นลานจอดรถ ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างก็ตามผมมานะครับ ผมจะพาไป เที่ยวชมหรือรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผม